สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับต้อมอีซูซุรังสิตเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว 1.9 เกรด S นะครับ Spark สายบรรทุกนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 594,000 บาทนะครับ สีเทาแลมโบใหม่ คันนี้ตกแต่งอะไรและมีอุปกรณ์อะไรบ้าง มาชมครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ก็ Spark 1.9 S ก็เป็นไฟแบบมาตรฐานนะครับ มีไฟเลี้ยวที่ด้านล่างนะครับ ตัวกระจังหน้าก็จะเป็น two-tone สีเทาตัดสีดำนะครับ สีนี้ก็เป็นสีเทาแลมโบใหม่นะครับ มาแรงมากนะครับ สายบรรทุกต้องมีไว้ใช้งานนะครับ สวยงามมากนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคา มาพร้อมด้วยยาง Bridgestone นะครับ ขนาดไซส์ 15 นะครับ เป็นล้อกระทะ ทนทานนะครับ ด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ Spark นะครับ สีก็จะเป็นสีตัวกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ คันนี้ตกแต่งด้วยกันศาสตร์นะครับ มาที่ด้านหลัง คันนี้ก็ตกแต่งด้วยคอกนะครับ ลูกค้าก็เอาไปบรรทุกใช้งานนะครับ ก็เสริมคอกนะครับ ด้านท้ายก็มี ใส่กันชนท้ายให้นะครับ ก็สายบรรทุกใช้งานประหยัดน้ำมันคุ้มค่าคุ้มราคาครับ ดาวเริ่มต้นก็หลักหมื่นนะครับ แคมเปญโปรโมชั่นก็เยอะแยะนะครับ พามาชมด้านในนะครับ ก็คันนี้ด้านในก็เป็นเบาะไวนิลครับ ดูแลบำรุงรักษาง่ายนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้านะครับรุ่นนี้ ปรับข้างก็ไฟฟ้านะครับ วิทยุเป็น CD MP3 นะครับ มีแฟลชไดรฟ์เชื่อมต่อได้นะครับ เบาะของ Spark ก็เป็นแบบปรับแยกนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ ปรับแยกซ้ายขวานะครับ กว้างขวางครับ นั่งได้สบายนะครับ ก็คุ้มค่าคุ้มราคากับค่าตัวเขา 594,000 บาทนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ สายบรรทุกต้องมีไว้ใช้งานนะครับ ตัว Spark ลูกค้าที่สนใจจะออกรถนะครับ พร้อมแคมเปญเงื่อนไขดีๆ อย่าลืมทักหาผมต้อมอีซูซุรังสิตนะครับ ก็จะทิ้งเบอร์ไว้ให้ 089-920-2618 อยากได้รุ่นไหนแคมเปญเงื่อนไขยังไงก็ทักหากันได้นะครับ